เงียบ อ่านี้ทีนี้ ภาค converter ช็อตก่อน ว่า input เข้าไปตรงฝั่งนี้ ทำให้ฟิวส์เนี่ย safety แบตเตอรี่ระเบิดหรือ ทำให้แบตเตอรี่แรงถอด MOSFET ที่ที่ช็อตออกช็อตนะครับ ช็อตท้ายเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาที่หลังได้นะครับส่วนฟิวส์นะครับนี่ครับฟิวส์สี่สิบแอมป์เนาะนี้ หม้อแปลงลูกนี้ก็จะมีอย่าให้พวกปลายไขควงหรือพวก เอ่อ WP Solar Cell นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เอ่อ เรามาพบกันอีกนะครับกับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็เป็นระบบ off grid เนาะระบบ off grid นะครับรุ่นนี้ก็เป็น เอ่อของ ซี เจ นะครับ ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับอันนี้ก็เป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นระบบ ยี่สิบสี่ อาการเสียนะครับก็เนื่องจาก ไฟ output สองร้อยเนี่ยไม่ออกนะครับ ซึ่งทาง เอฟ ซี ก็ได้ส่งมาให้เราได้ตรวจเช็คนะครับเนื่องจากว่า พอป้อนไฟเข้าไปปุ๊บนะครับ on เครื่องปุ๊บไฟสองร้อยนี่ไม่ออกนะครับไม่ออกใช้งานทางปลั๊กนะครับ ระบบนี้เป็นระบบยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test เครื่องก่อนเนาะผมจะ ใช้ power supply นะครับ ป้อนไฟเข้าไปก่อน เพื่อทดลอง ว่าดูอาการเบื้องต้นว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ดูอาการเบื้องต้นก่อน วันนี้ก็ถือว่า ทางทีมงานของเรานะครับได้ แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ความรู้นะครับเกี่ยวกับ การตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์ระบบ off grid นะครับว่ามันทำการอาการเสียอย่างแบบนี้นะก็ เราแก้ไขตรงจุดไหนนะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานของทางร้าน WP Solar Cell นะครับ อันนี้ผมป้อนไฟไปที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับเป็นไฟกระแสตรงนะครับมาจาก supply ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปรับ ปรับประมาณ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ยี่สิบสี่จุดแปด แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วเรามา on เครื่องกัน เงียบนะครับเงียบนะ อ่านะครับหลังจากที่ แกะฝานะครับแต่ยังไม่ได้ถอดวงจรออกจากเคสนะครับยังยังอยู่ ที่เดิมนะครับก็คืออ ผมจะมา ส่องดูฟิวส์นะกันนะครับ พา เอฟ ซี มาส่องดูฟิวส์กันตรงนี้เห็นไหมครับ ฟิวส์สีเหลืองๆตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ฟิวส์สีเหลืองๆนี่นะครับนี่สองสองจุดนี้นะครับ ว่าขาดไหมนะครับ ปรากฏว่าฟิวส์ขาดนะครับ อ่านี่นะครับดูกันชัดๆนะครับดูดีๆนะครับฟิวส์ขาดนะครับ อ่าฟิวส์ขาด อ่าเดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์วัดนะครับ ใช้มิเตอร์วัด ทีนี้ผมจะใช้มิเตอร์นะครับ <coughs> ผมจะตั้งมิเตอร์วัดวัดฟิวส์กันนะครับ ทีละขั้นตอนเนาะ เพื่อให้ เอฟ ซี สามารถเอาความรู้ นะครับในการตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับท่านใดที่มีใจรักในการ ตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับ ผมจะมา zero ohm ก่อน การ zero ohm ก็คือการวัดฟิวส์ว่าฟิวส์ขาดไม่ขาดนะครับอย่างไรนี่เนี่ยอย่างนี้นะครับ การวัดฟิวส์ทีนี้ผมจะมาจิ้มที่หัวฟิวส์ ฟิวส์จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับฝั่งละสอง สอง สองเป็นสี่จิ้มนะครับเงียบนะครับไม่ร้องนะครับตัวที่สองครับ อ่าเหมือนกันไม่ร้องนะครับ ถ้าฟิวส์ไม่ขาดมันจะดังร้องตีดนะครับ อ่าตัวที่หนึ่งฝั่งนี้บ้างอ่าตัวที่สองเงียบ อ่าสรุปฟิวส์ขาดหมดนะครับทั้งสี่ตัวนี้ทีนี้ อ่าถ้ามี เอฟ ซี หลายคนนะครับถามว่าฟิวส์มันขาดได้อย่างไรนะครับอันนี้ขออธิบายนะครับ ลักษณะที่ฟิวส์ขาดส่วนใหญ่นะครับจะเกิดจาก MOSFET ภาค converter ช็อตก่อน นี่นะครับ สองฝั่งนี้ เป็น MOSFET ถ้า MOSFET ภาค converter ช็อตปุ๊บนะครับกระแสจะตกคร่อมไหลตกคร่อม ตีกลับมาหาฟิวส์ ฟิวส์ก็จะออกทางทางขั้ว input เข้าไปตรงฝั่งนี้ เพื่อกลับไปหาแบตเตอรี่ ทางโรงงานผู้ผลิตเขาก็เลย ทำให้ฟิวส์เนี่ย safety นะครับเพื่อไม่ให้ไม่ให้กระแสไฟไหลย้อนกลับไปหาแบตเตอรี่เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่ระเบิดหรือ ทำให้แบตเตอรี่แรงดัน แรงดันที่ไปตกคร่อมแบตเตอรี่เสียหายได้นะครับเขาจะให้ฟิวส์มันตัดขาดก่อนอันนี้คือสาเหตุนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะถอดวงจรตัวนี้ออกมาแล้วมาเช็ค ภาค converter ว่า มา MOSFET ช็อตไปกี่ตัวนะครับโอเคนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับหลังจากที่เราได้ ถอด MOSFET ที่ที่ช็อตออกนะครับอันนี้วัดก็คือวัดแล้วนะครับช็อตนะครับ ช็อต ไปหลายตัวเลยนะครับก็เกือบหมดทุกตัวแหละแต่ว่า บางตัวก็อาจจะเอามาใช้ได้แต่ เราจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยดีกว่านะครับก็คือโละหมดเลย เพราะว่า MOSFET ที่ผ่านการใช้งานแล้วมันจะ ถ้าเรานำกับตัวใดตัวหนึ่งมาที่ตัวที่รั่วนะครับเอามาใช้เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาที่หลังได้นะครับส่วนฟิวส์นะครับ ฟิวส์ก็ ก็เปลี่ยนโละเหมือนกันนะครับขาดหมดทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับฟิวส์สี่สิบแอมป์เนาะมีประมาณหกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ตำแหน่งในการ <coughs> ที่เราเปลี่ยนไปมีตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตดูตรงนี้นี่สองตัว อันนี้สองตัว อันนี้สองตัวเป็นหกตัวนะครับ หม้อแปลงที่อยู่ในระบบอินเวอร์เตอร์จะมีทั้งหมดนะครับสาม สามตัวนะครับหนึ่ง สอง สามเป็นหม้อแปลง switching ferrite core หรือที่เรียกกันว่าหม้อแปลงความถี่สูงนั่นแหละครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาวัดสัญญาณกันนะครับ อ่าหลังจากที่ได้ถอด MOSFET ภาค converter ออกหมดนะครับเพราะว่าภาค converter ช็อตปุ๊บนะครับทำให้กระแสตีกลับมาที่ฟิวส์ ทำให้ฟิวส์ขาดนะครับตรงนี้ผมจะ ผมจะ มาวัดสัญญาณที่สัญญาณออกของสัญญาณที่มามาขับ MOSFET ภาค converter ที่ ดี ซี to ดี ซี นี้นะครับ ส่วน output นะครับทีมงานวัดแล้วไม่ช็อตนะครับแสดงว่าภาค output นี่ใช้ได้ใช้งานได้นะครับ สาเหตุอาจจะเกิดจาก การใช้งานโหลดกระชากของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แต่โชคดีที่ภาค output ไม่ได้ไม่ได้ช็อตนะครับ แต่ตีกลับไปหาภาค converter อย่างเดียวแล้วภาค converter ช็อตก็ MOSFET ช็อตก็ทำให้ฟิวส์ขาดอย่างที่อาการที่เห็น ผมจะมาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับหม้อแปลงลูกนี้ หม้อแปลงลูกนี้ก็จะมี MOSFET อยู่สี่ตัวนะครับนี่นะครับ MOSFET ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะจิ้มตรงนี้ก็คือขา gate ขาขาขา gate ของ MOSFET นะครับ อ่าเราจะมาเช็คสัญญาณกันทีละตัวหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าทีนี้ผมจะป้อนไฟ อ่าจาก power supply ไว้ผมปรับไปที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมดูกันนะปรับไปที่ สี่จุดหก โวลต์นะครับ อ่าส่วน oscilloscope ผมก็จะเปิดไว้ พร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา มามาดูการสัญญาณออกกัน ผมจะ on เครื่องนะครับ ปึ๊บอ่ะทีนี้มาดูสัญญาณ สัญญาณ scope สวยนะครับเป็นรูปฟันเฟือง อ่าสวยนะครับอันนี้หนึ่งตัวตัวที่หนึ่งนะครับผมจะจิ้มเลยนะครับ ตัวที่สองครับ อันนี้กระแสไฟจ่ายให้กับบอร์ดอ่าอินเวอร์เตอร์แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงอย่าให้พวกปลายไขควงหรือพวกคีมพวกนี้นะครับอ่าเหล็ก คีบพวกนี้ ไปโดนลายวงจรนะครับเดี๋ยวทำให้ลายวงจรตูมตามงานเข้าไปอีกนะครับก็คือ อ่าตัวที่สองนะครับ อ่าตัวที่สอง อ่าตัวที่สองโอเคสัญญาณมา ตัวที่สามครับต่อเลยนะครับ ตัวที่สาม สัญญาณสัญญาณสวยนะครับแต่ที่มีหางนิดๆนี่อาจจะเกิดจาก ออสซิลโลสโคปนะครับบางทีใช้งานไปนานๆปุ่ม ปุ่มตัวนี้นะครับมันจะมีปัญหา มีฝุ่นมีอะไรไปจับนะครับ ทางทีมงานก็ไม่ได้ตรวจเช็คอุปกรณ์เครื่องมือของเราอ่ะโอเคนะครับ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ สัญญาณนะครับ นี่นะครับสวยนะครับ สัญญาณออกตัวที่สี่ อ่ะเรามาฝั่งนี้บ้างข้ามมาฝั่งนี้ ต้องระมัดระวังนะครับขาเกตนะครับ ฝั่งนี้นะครับ สัญญาณออกนะครับสวยนะครับ ต่อเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา สัญญาณสวยนะครับ อ่ะ ผมสรุปแล้วกันนะครับ สัญญาณจะมาครบทุกช่อง นะครับ สรุปแล้วสัญญาณมาครบทุกช่องนะครับ เพราะว่าทีมงานได้เช็คก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าครบทุกช่อง ผมจะปิดนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่าสัญญาณมาครบ ทีนี้ ผมจะมาใส่รายละเอียดในคลิปนี้นิดนึงนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ท่านใดสนใจนะครับ ที่ติดตามผลงานของ WP Solar Cell ของทางร้านเรานะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมี R chip ถ้าเกิดสัญญาณเราวัดแล้วสัญญาณออกมาเพี้ยนหรือสัญญาณออกมาช่องใดช่องช่อง ตัวใดตัวหนึ่งไม่ครบ ให้เช็ค R chip ตรงนี้นะครับเนี่ย R chip ตรงนี้จะมีค่าทั้งหมด สิบ โอห์มนะครับ เป็นเป็น R ค่าความต้านทานเป็น R chip ให้วัดสัญญาณสิบอ่าสิบอ่าวัดค่าความต้านทาน สิบ โอห์มตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ขาด ถ้ามันมีตัวใดตัวหนึ่งขาดนะครับ เพราะว่ามันมันเวลา MOSFET มันช็อตนะส่วนใหญ่ R chip มันจะขาด วัดดูว่า R ยืดค่าหรือไม่นะครับ ให้วัดตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะอยู่ตรงตรงนี้นะครับ เรียงกันอยู่นะครับ เป็น R เป็น R chip สิบ โอห์มค่า สิบ โอห์ม วัดดูว่าสัญญาณมาครบปุ๊บ แล้วก็ วัด R chip ว่าค่าความต้านทานพวกนี้ขาดหรือเปล่า ถ้าไม่ขาดก็ถ้าขาดก็ทำการเปลี่ยนนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่ MOSFET เป็นอันขาดถ้าสัญญาณไม่ครบ ถ้าสัญญาณไม่ครบนะครับ พอเราใส่ MOSFET เข้าไปใหม่นะครับ ก็จะเกิดอาการระเบิดตูมตามทันทีนะครับ ที่เคยประสบการณ์ที่ผมเคยสัมผัสมาเนาะ อ่าพอสัญญาณไม่ครบเราไปใส่ MOSFET เข้าไปปุ๊บ มีเป็นถุงปุ๋ยยังไงก็ระเบิดหมดนะครับ นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่างานนี้นะครับ ไม่คุ้มนะครับ ถ้าเกิดเรา อ่าเราซ่อมไปแล้วงาน พวก MOSFET ตัวใหม่ๆที่เราใส่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ เกิดการช็อตเกิดการช็อตถอด มาเปลี่ยนใหม่ก็ช็อตอีกอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็ไม่คุ้มกับค่าแรงที่ทางทีมงานเราซ่อมเนาะคืออันนี้ก็เป็นจุด ที่ผมจะใส่รายละเอียดนิดนึงนะครับ แบบว่าอย่าให้พลาดถ้าพลาดคือไม่คุ้มนะครับ เพราะว่า เครื่องอินเวอร์เตอร์พวกนี้ราคาไม่ได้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 สูงมากนะครับ สองพันกว่าบาทหรือ สามพัน ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับ อันนี้ภาค output ไม่เสีย ภาค output ไม่เป็นไรแต่ภาค converter มีปัญหา ทีนี้พอเราเช็คสัญญาณครบแล้วทำยังไงอย่างไรต่อไปขั้นตอนต่อไปคือการเอา MOSFET นะครับ เอามาใส่ เอามาใส่เสร็จแล้วก็เปิด on ดูนะครับว่า ไฟ output ออกหรือไม่ เพราะว่าขั้นตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีภาค output ช็อตนะครับ แล้วการ์ดตัวนี้ก็ ไม่ต้องเช็คนะครับ เพราะว่า output ไม่ช็อตนะครับอ่ะทีนี้เรามาใส่ MOSFET แล้วก็ดู output กันเลยครับไฟออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือเปล่านะครับ อ่านะครับ ทีนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับท้ายคลิปนะครับ อ่าหลังจากที่ อ่าได้ได้ใส่นะ MOSFET ภาค converter นะครับก็คือ ดี ซี to ดี ซี นะครับเพื่อที่จะมาขับหม้อแปลงสามลูกนี้นะครับ คลิปที่ผ่านมาผมก็อธิบาย การซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือหลักการจะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันหมดในยี่ห้ออ่า เพราะว่าเป็นยี่ห้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ อาจจะมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับคุ้นๆนะครับ ซี เจ ห้าพัน วัตต์นะครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ off grid นะครับตรงนี้ อันนี้ก็ทีมงานได้ใส่ MOSFET หมดแล้วทีนี้ก็มาทดลองระบบ มาเปิด on กันนะครับผมจะป้อนไฟ power supply นะครับ ยี่สิบสี่จุดหก โวลต์ มาป้อนทาง input นะครับตรงนี้ อย่าสลับขั้วนะครับพยายามพยายามอย่าสลับขั้วเพราะว่าจะทำให้ MOSFET เกิดการเสียหายตูมตามได้นะครับ ทีนี้ ผมจะมา on ว่ามาดูไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับมีไฟสองร้อย output ออกสองร้อยยี่สิบหกโวลต์อันนี้ไฟ input ก็คือกระแสตรงจากแบตเตอรี่ นะครับ ยี่สิบสี่จุดหกโวลต์อ่ะทีนี้ผมจะมาเช็คภาค output นะครับ ผมจะตั้งวัดกระแส output อ่า เอ ซี นะครับเพราะว่าไฟออกจากอินเวอร์เตอร์จะเป็นกระแสสลับ กระแส เอ ซี ก็คือกระแสไฟฟ้าบ้าน อันนี้ขอบอกตรงๆนะครับว่ารูปคลื่นสัญญาณนะครับ สัญญาณ output เนี่ยเป็นสัญญาณ pure sine wave นะครับ เป็นชนิดของอินเวอร์เตอร์แบบ pure sine wave ก็คือคลื่นบริสุทธิ์ คลื่นบริสุทธิ์หมายถึงเวลาเราใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ มันจะไม่มีเสียงฮัมหรือเสียงคางต่างคือสัญญาณมันจะเป็นรูปคลื่นแบบ pure sine wave แต่ถ้าเป็น modified sine wave นะครับเวลาเราเปิดพัดลมเนี่ยนะครับ มันจะมีเสียงคางนี่คือคือความแตกต่างระหว่าง modified sine wave กับ pure sine wave อ่ะผมจะวัดนะครับ กระแสที่ปลั๊กอย่าเอานิ้วไปแย่นะครับอันตราย นี่นะครับ ไฟออกนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับอ่ะตรงกันนะครับตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ อ่ะโอเคเป็นกระแส เอ ซี ออกมา output อ่าเดี๋ยวผมจะปิดก่อนอันตรายนะครับก็ถือว่าจบเป็นหนึ่งงานนะครับสำหรับ การตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์ระบบ off grid อ่า ซี เจ ห้าพัน ห้าพัน วัตต์นะครับตัวนี้ขับได้ถึง ห้าพัน วัตต์อันนี้มีกระแสไฟนะครับที่ตกค้างอยู่ในซีกระป๋องตัวนี้อย่าเอามือไป แตะข้างล่างนะครับเพราะว่า เป็นไฟ ดี ซี High Volt ประมาณสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ อันนี้ก็ ผมจะอธิบายก็คือการทำงานของมันนะครับนี่พอประกอบเนาะพอประกอบ เพราะคลิปนี้ผมจะให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจง่ายนะครับ อาการที่เสียมาครั้งแรกนะครับก็คือ ฟิวขาดผมจะเริ่มก่อนเลยฟิวขาดและ MOSFET ช็อตนะครับ MOSFET ได้ทิ้งไปแล้วนะครับขยะไปแล้ว MOSFET ช็อตภาคอ่า ดี ซี to ดี ซี ก็คือภาค converter ช็อต พอช็อตเสร็จปุ๊บนะครับ ตีกลับมาหาฟิวส์ฟิวส์ตัดฟิวส์ขาดหมดนะครับ อ่านี่นะครับฟิวส์ขาดหมด ทีนี้สาเหตุเกิดจากฟิวส์ขาดมันไม่ใช่ว่ามันขาดตัวเองนะครับฟิวส์ส่วนใหญ่ไม่ขาดด้วยตัวเองคือ มันต้องมีสาเหตุสาเหตุเกิดจากอะไรครับ สาเหตุเกิดจากการใช้โหลดกระชากเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้า MOSFET ภาค output ไม่พังนะครับ ถ้า MOSFET ภาค output ไม่พัง มันจะตีกลับไปหาภาค converter ภาค converter พอพอ MOSFET ภาค converter อ่าแรงดันของกระแส ไปตกคร่อมที่ MOSFET มากๆนะครับ มันก็จะทำให้ MOSFET ช็อตพอ MOSFET ช็อตเสร็จปุ๊บกระแสไฟจะตีกลับไปหาแบตเตอรี่นะครับ ย้อนกลับไปนะครับนี่คือหลักการนะครับ หลักการทำงานของ อินเวอร์เตอร์แล้วก็หลักการ ว่าเวลาอินเวอร์เตอร์ช็อตจะเป็นลักษณะแบบไหน ทีนี้ทางโรงงานเขาได้ออกแบบมามีฟิวส์ตัด ฟิวส์มันก็จะตัดก่อนขาดก่อนก่อนที่จะแรงดันจะไปตกคร่อมที่แบตอีกทีนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แรงดัน เจาะย้อนกลับไปทำลายแบตเตอรี่นั่นแหละนะครับหลักการก็มีแค่นี้อ่ะทีนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของ อ่าอินเวอร์เตอร์นะครับ พอป้อนไฟเข้ามาใช่ไหมครับป้อนป้อนไฟเข้ามาทาง input เสร็จแล้วไฟก็จะมาเข้าหม้อแปลงมาเจาะที่หม้อแปลงนะครับทั้งสามลูกนี้ แล้วก็มาเจาะที่ขาของ MOSFET ขา MOSFET จะมีสามขานะครับ gate drain source นะครับ ก็คือ MOSFET จะเอาไฟมาเลี้ยงขาหนึ่งทีนี้พอ MOSFET MOSFET มีไฟมาเลี้ยงนะยังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่ทำงาน ก็เอาไฟเอาความถี่จากตรงนี้นี่การ์ดเล็กตัวนี้ จะมีหลายคลิปที่ผมได้รีวิวไว้นะครับ การ์ดเล็กตัวนี้จะเป็นหน้าที่สัญญาณของ เอ็ม ซี ยู ตัวนี้จะสร้างสัญญาณพัน สร้างสัญญาณพันเสร็จแล้วไปไหนครับ เดี๋ยวผมจะ ชี้ดูนี่นะครับ สัญญาณพันจะมาเข้ามาผ่าน ทรานซิสเตอร์คู่หูดูโอก็คือทรานซิสเตอร์ขยายสัญญาณ เป็นชิปนะครับเนี่ยเล็กมากครับเป็นชิป แล้วก็ จาก ตัวขยายภาคขยายสัญญาณเสร็จก็จะมาเลี้ยง MOSFET ทั้งสองฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีของมันต่างหากเห็นไหมครับ อาจจะมีชุดใครชุดมันอันนี้นะครับ เป็นชุดขยายสัญญาณของฝั่งนี้ อันนี้ชุดขยายด้านนี้ก็จะฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นฝั่งใครฝั่งมัน สัญญาณมาเลี้ยงทั้งสองฝั่งเสร็จปุ๊บอ่าไปกระตุ้นหม้อแปลง เกิดความถี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้ครับปั๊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 บติดดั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 บนะครับเรียกความถี่ เสร็จแล้วก็มาสั่งให้งานให้หม้อแปลงทำงาน ก็จะสร้างกระแสไฟ เอ ซี ออกมานะครับ เสร็จแล้วกระแสกระแสไฟ เอ ซี ออกมาจากหม้อแปลงยังไม่เป็นกระแสตรงนะครับ มันจะมาผ่านไดโอดก่อนนี่นะครับ นี่ไดโอดชิปนี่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 ครับนี่เป็นเป็นแผงเรียงกันเป็นตับๆเนี่ยนะครับ เป็นกระแสตรงพอผ่านไดโอดเป็นกระแสตรงกระแสตรงเสร็จปุ๊บก็จะมาเก็บที่ทีซีกระป๋องคอนเดนเซอร์ capacitor ตัวนี้ Capacitor ตัวนี้ก็จะเก็บพลังงานเป็นกระแส ดี ซี High Volt เสร็จแล้วเอาไฟจาก ดี ซี Capacitor ตัวนี้มาจ่ายให้กับ MOSFET นะครับ อันนี้มันอาจจะมีไฟตกค้างนิดหน่อยต้องระวังนะครับ ต้องเอา หลอดไส้แบบนี้มาช็อตออกเนาะเนี่ยนี่แบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเนี่ยต้องเอาหลอดไฟนี้มามา arc มา spark ไฟ คลายประจุไฟก่อน เพราะว่ามันอันตรายนะครับ มือไปแตะโดนหงายท้องได้เหมือนกันนะครับ ไฟ สองร้อย สามร้อย โวลต์ อ่ะทีนี้ผมจะไปต่อนะครับ ก็เอาไฟสายไฟตรงจุดนี้ มาเลี้ยง MOSFET ภาค output แต่ภาค output ยังไม่ทำงานนะครับ จะต้อง อมีการสั่งงานด้วยการ์ดตัวนี้เป็นการ์ดสร้างสัญญาณ pure sine ที่มีหลายๆคลิปที่ผมอธิบายรายละเอียดไปแล้วเนาะ สัญญาณ pure sine ตัวนี้การ์ดตัวนี้ก็จะมามาผลิตเป็นสัญญาณ pure sine นะครับ มากระตุ้น MOSFET MOSFET ก็จะทำงานปุ๊บปั๊บเหมือนกันครับอย่างนี้ครับ สลับไปสลับมาขึ้นขึ้นลงลงเป็นอ่าเป็นรูปตัวหนอนแบบนี้นะครับนี่นะครับ อ่า ติดดับติดดับบวกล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 บไปเรื่อยๆเป็นกระแส เอ ซี ก็คือกระแสสลับนั่นแหละ ก็ออกจ่ายทางปลั๊ก นี่ครับสายไฟนี่มาเข้าปลั๊ก คือสองเส้นนี้แล้วก็เสียบใช้งาน หลักการของมันก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ระบบ Inverter Off Grid ที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นระบบเป็นหม้อ อินเวอร์เตอร์ switching นะครับ หรือเป็นอินเวอร์เตอร์ switching แกน ferrite core หม้อแปลงความถี่สูงนั่นแหละนะครับ แต่ว่าทางร้านเรานะครับที่ เอฟ ซี ที่ติดตามมาก็จะเห็นผลงานและ บอร์ดวงจรของหม้อแปลงของทางร้านเรานะครับหลายๆท่านอาจจะรู้จักนะครับ เป็นตู้สีส้มๆสลับดำแล้วข้างในจะเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่ๆหนักๆนะครับ ก็เราก็เคยทำรีวิวรีวิวมาก่อนหน้านี้หลายๆงานที่เราไปติดกันนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้แบรนด์ของเราหมดเลย แต่อันนี้เป็นของงานไทย เอฟ ซี ส่งมานะครับ เป็นของนำเข้า ยี่ห้อนี้นะครับ ท่านใดมียี่ห้อนี้ที่มีปัญหาการใช้งานอยู่ต่อทางร้านหรือทีมกองกองช่างเราได้นะครับ ปรึกษา มีปัญหาไฟไม่ออกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือ เบอร์โทรติดต่อทางร้านก็ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า หรือเมม ไอ ดี ไลน์นะครับ เมม ไอ ดี ไลน์ก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู พี Solar Cell นะครับ หรือเซฟเบอร์โทรไว้เราเด้งขึ้นไลน์ก็ทักมาได้นะครับ ท่านใดที่มีปัญหาการใช้งาน อินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ บางคน มีประสบการณ์พื้นฐานในการตรวจซ่อม ก็รับชมคลิปเราแล้วเอาไปใช้งานเอ่อเอาไปประยุกต์ใช้หรือ ดูวิธีการตรวจซ่อมได้นะครับ ตามตามคลิปต่างๆที่เราทำมานะครับ ไม่รู้กี่ร้อยคลิปแล้วครับ ในการตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์ระบบ off grid นะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงนะครับ รับชมทางช่องเราเนี่ยนะครับ มีสาระความรู้แน่นอน เอาไปเอาไปใช้ได้ จริงในชีวิตประจำวันนะครับ ว่าตรวจซ่อมยังไงเปลี่ยน MOSFET ยังไงการเช็คสัญญาณอย่างไรนะครับ แต่ถ้าคนคนใดไม่ท่านใดไม่มีประสบการณ์นะครับ พื้นฐานมาก่อนก็อย่าเสี่ยงดีกว่า เพราะว่า ไฟ high volt นะครับนี่ตรงนี้นะครับ อันตรายนะครับ หรือไม่ก็ อย่างเราเปลี่ยน MOSFET ไปบางทีสัญญาณไม่ครบหรืออะไรก็ กลายเป็นว่าเราสูญเงินทิ้งไปเปล่าๆนะครับบางทีมี เอฟ ซี บางท่านโทรมาบอกว่าผมซ่อมเองซ่อมไม่ได้นะครับลามไปใหญ่ จากแทนที่จะเสียนิดหน่อยก็เคยเลยวางยาตัวเองลามไป เสียมากกว่าเดิมอีกนะครับประมาณนั้นมีมี เอฟ ซี โทรมานะปรึกษาเรา แล้วก็ส่งทางส่งเครื่องมาให้เราตรวจซ่อมนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็พอสมควรขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับคลิปหน้ามาเจอกันอีกนะครับผมสำหรับ คลิปและความรู้สาระดีๆที่เรามีให้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามก็จะเห็นคลิปใหม่ๆของทางร้านนะครับวันนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ